ชนเข้าไปเต็มๆกับรถของพี่ประเสริฐหลบไปไม่ได้จริงๆนะครับก็เลยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
สนับสนุนโดย New Corolla Cross Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต Magic Clean คลีนง่าย คลีนได้ทุกคน เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim คู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจ พืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหา ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
เยี่ยม
ยกนิ้วแต่เช้าเลยเหรอ
ไม่ได้ชวนทานอะไรเลยนะ
เออ
ยังไหวเออยังไหวอยู่
ไหวไหม ไหวที่ฮะเหตุการณ์นี้ขอทัศนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหน้าจอทีวีและแอปพลิเคชันจะขึ้นเลยมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังไหม
ครับ เออ
ภายใต้เสื้อผ้าอยู่องค์หนึ่ง
เออ
เชื่อสิงั้นเราจะพกไว้ทำไมล่ะ
เชื่อไหมคือบางคนบอกหุยไม่เชื่อหรอกเลอะเทอะไร้สาระตายอย่าเผานะ
อืม
เฮ้ย
ตายอย่าสวดนะ
เฮ้ย
อ้าวคุณเชื่อนี่แสดงคุณก็มีความเชื่อ
โอ้
เชื่อ
แสดงไว้แบบนั้นนะครับเหตุการณ์ที่จะรายงานสั้นๆต่อไปนี้นี่คือหลวงพี่คนดัง
ครับ
ค่ะ
ท่านอายุเยอะแล้วนะแต่เราเรียกหลวงพี่เหมือนพี่เบิร์ต
เออ
ค่ะ
หลวงพี่ไปจนชั้นอาวุโสขนาดไหนหลวงพี่น้ำฝนนี่พระดังจังหวัดนครปฐมรถชนความตุ้ม
ครับ
เละ
หึ
รถนะ
เออเออ
อ๋อ
รถนี่เละบี้บูบี้เลย
นึกว่าหลวงพี่น้ำฝนเละ
หลวงพี่ไม่เป็นอะไรแม้แต่ปลายขนปลายเล็บเลยอะ
เหรอ
เหตุการณ์นี้ถึงได้บอกว่าห้อยพระอะไร พระสงฆ์ห้อยพระได้ที่ไหนล่ะ
เออ
ตัวท่านเนี่ยแต่ว่านับถือหลวงพ่อพูน
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่คุณนะคุณโคราชนะหลวงพ่อพูนนี่คือจังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้มันเป็นแบ่งระหว่างความเชื่อกับเรื่องของของแข็ง
อืม เออ
ของขลังหรือของแข็ง ของขลังก็ส่วนหนึ่งของแข็งก็ส่วนหนึ่ง
รถรถโครงมันแข็ง
Mercedes-Benz
โอ
เออ้
นี่ไงเลยขอทัศนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวค่อยไปชมแบบชัดๆเต็ม
โอ้โฮ อืม
ค่ะ
ๆงานนี้หลวงพี่ตื่นยังครับนิมนต์ที่หน้าจอทีวี
<chuckles> ตื่นแล้วสิ
อันนี้ของจริงเหรอ
จริง
เหมือนในหนังเลย
ท่านนั่งอยู่ในรถ
นี่สาธุดูยัง
ทำไม
เออ
มีซีนแบบนี้เลย รถคว่ำเอาพระไปฝากให้แล้วบอกรอดมา
เออ <chuckles>
โคตรเลย
อันเดียวกันปะเนี่ย
ไม่เหมือนนี่เหมือนมาเหมือนไดล็อกเลยแต่นี่ขอ้
อันนี้ของจริงนะ โอ
งจริง
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้น สามสิบสี่ เอช ดี Application กันแล้วกันนะครับสำหรับบ้านเราประเทศไทยหนึ่งวัน เก้าพัน กว่าเรื่อง
เออ
ประเทศไทยนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วห้าพัน เรื่องไปอยู่ที่ภูเก็ต
อืม
ภูเก็ตนะหนึ่งวัน สี่พัน เรื่องสี่ห้าพัน
ค่ะ
เรื่อง
โล่งใจ
อะไรนะฮะ
นึกว่าชลบุรี
วันนี้เบาวันนี้เบาให้ภูเก็ตเขาไปก่อนเรื่องของเรื่องเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์วัยลุงแล้วแหละพอเจอหน้ากันเนี่ยเขามีปัญหากันมานานแล้ว
ค่ะ
เออ
เรื่องของการแย่งผู้โดยสารกันจากนั้นมาเจอหน้ากันมีกระซวกจอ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 ก กระซวกกันกลางตลาดกลางเมืองภูเก็ต
น้ำฝน
เออมันบังเอิญบังเอิญนะ
วันนี้วันอะไรวะเนี่ย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแล้วบังเอิญหันมาเห็นเลขนี้พอดีโอ้แต่จะว่าไปนะทะเบียนรถพี่กิ้งก็เลขเนี่ย
อืม
หกห้า
<chuckles>
ถูกบ้างไหมล่ะ
เป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเลย
เออครับ
เดี๋ยวนี้ต้องไปนะ
ไม่เคยได้
<chuckles>
<laughs> เออไปไหมล่ะวัดหลวงพี่น้ำฝนน่ะเออแต่ก่อนจะไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อเลยเมื่อสักครู่นี้อยู่วินเดียวกันแทงกันก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเป็นเพื่อนกันน่ะอากาศมันร้อนเหรอคะก็เลยทำให้เพื่อนลืมหน้ากันอีกที่หนึ่งก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันเป็นเพื่อนคนงานก่อสร้างทำงานอยู่ไซต์เดียวกันค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นใช้มีดเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้กระซวกกันตามเนื้อตัว
อืม
เข้านี่เลยค่ะ
อื้อฮือ
อ๋อใช่ค่ะ
ตำรวจต้องไปไล่ตามเอาผิดให้หมด แม้จะเป็นเยาวชนก็มีกฎหมายเอาผิดได้เช่นเดียวกันครับ
สมศักดิ์ศรีชลบุรี
เห็นไหมล่ะ
มีแต่เรื่อง
ปะโท
<chuckles>
นี่ขนาดภูเก็ตเขาโผล่ขึ้นมาแล้วนะยังสู้ชลบุรีไม่ได้เลย
เออ ครับ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อื
ชัยชนะ
ม
อืม
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับกบเอาไปทำต้มยำ
<laughs>
นับศพทหารเออ
ฮะ เหรอฮะ
เออ
แมนยูเขาก็ได้ชัยชนะเหมือนกันและรอบ
ค่ะ
ครับ
อ้าวลิเวอร์พูลอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะอะไรวะ
เฮ้ย เขาตกรอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ตกรอบพรีเมียร์
นู่น
อ้าวเหรอ
ลีกไม่มีตกรอบ
นู่นอยู่ขอบอยู่ขอบ
เออ
ขอบฝั่งนู้น
เอาที่พี่สบายใจถ้าใครไม่
ครับ
อ๋อ
อยากดูทีวีปิดได้เลย วันนี้ข่าวแมนยูมาเป็นกระตักเลยดูดิ
<laughs>
<chuckles>
อะไรของเขาก็ไม่รู้
ใครจะไม่อยากดูเด็กผีเขามีทั่วบ้านทั่วเมืองเออ
จริงเหรอ
เออ
เอารอดู
ค่ะ
ครับ
นะฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งจังหวัดนนทบุรีข่าวนี้เป็นข่าวที่สะเทือนขวัญฮะฆ่าหั่นศพพบหลักฐานเพิ่มหลักฐานเพิ่มมันคืออะไรหลักฐานให้ยืนยันได้เลยว่าโดนหั่นแน่นอนวันก่อนขาหมู
อ๋อ ไอ้มือเนี่ย
เออ
ใช่
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือนิ้วคนที่ถูกหั่นหั่นหั่นแล้วนะครับแล้วก็มีรอยสักอยู่บริเวณข้อมือนั่นคือเจอเมื่อหลายวันก่อนตอนนี้ไล่ตามคดีขยายผลเจอหลักฐานเพิ่มวันก่อนเจอพลั่วเจอโครงกระดูกเศษกระดูก
เด็กไปเจออ่ะ ค่ะ อืม
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเจออีก
เปล่าเวลาอ่านข่าวตำรวจอ่ะ
แสดงว่าสนพี่ยังไม่ได้มีชื่อปรากฏที่หน้าจอทีวี
<laughs>
รอก่อนรอก่อนดินแดงเปล่า
เออ
เออ
ดินแดงหรือว่าวิภาวดีสุทธิสาร
สุทธิสาร สนสุทธิสาร
ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่
เอ อสนสุทธิสารตอนนี้รับเรื่องเอาไว้แล้วแต่ว่าไอ้ไอ้จุดที่ถูกแทงอ่ะสุทธิสาร
ครับเออ
อ่า
แต่รถเสียอยู่ดินแดง
ถึงบอกคาบเกี่ยว
อ๋อ
มันเลยงงๆไง
เนี่ยประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วสรุปใครจะเป็นคนรับเรื่องเอาจุดที่แทงหรือว่าจุดที่เขารถเสีย
เออ มันก็ต้องเป็นจุดที่ก่อเหตุก่อนไหม?
เอางี้นะพี่ไม่ว่าพี่จะดินแดงหรือพี่จะสุทธิสาร
อืม
ถ้าเรื่องนี้ผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกับสื่อมวลชนว่าพี่โยนกันไปกันมาเดี๋ยวให้พี่ต้นพูดชื่อดังๆ
เออ
พี่กิ้งไม่ได้พูด
แล้วพูดไม่ถ้าออกจากปากพี่ต้นเนี่ยรับรองว่าไม่มีคำชม
<chuckles>
เออแล้วพี่จะไปดึงเขาทำไมเราก็ช่วยกันพี่เอ้ยเวลาพี่ไม่ทำงานน่ะดิฉันยังพูดให้พี่ทำงานเลยแล้ววันนี้พี่ทำงานถ้าพี่ทำงานได้ดีอ่ะพวกเราก็ชื่นชมเราไม่ได้เป็นคู่ปรปักษ์กันนะพี่นะ
เออ อืม เออ
เราทำงานควบคู่กันไปนะคะเราตรวจสอบซึ่งกันและกันมีอะไรก็บอกกันไม่ต้องดึงเขาเพราะเขาเป็นผู้เสียหายอ่ะ
ครับ อืม แล้วพอเวลาดึงไปกับคำพูดที่บอกว่าอย่าเพิ่งให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวอันนี้แหละมันทำให้เรายิ่งยิ่งขี้เผือกอยู่แล้วด้วยไง
เออ ยิ่งสงสัย
เพราะสงสัยว่ามันมีอะไรต้องปิดบังกันเหรอ
แปลกไง
นั่นน่ะสิ
เออ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุเนี่ย เออ มีเรื่องมีอะไรกันก็คุยกันไปสิจะได้ช่วยกันสอบสวนด้วย
โธ่ พี่เอ้ย
เออ
อืม
อ่ะมุบมิบมุบมิบแบบนี้เนี่ย
แต่เอาจริง
ยิ่งปิดยิ่งขุดนะบอกไว้ก่อน
ถ้าพี่เขาทำงานดีพวกเราจะไม่พูดถึงเลยนะเพราะว่าการทำงานตรงไปตรงมาตามหน้าที่มันไม่ได้แปลว่าพี่ดีเดย์ทำงานเก่งมันคือหน้าที่
เออ ครับ
การทำงานคือหน้าที่ค่ะพี่เหมือนที่พวกเรานั่งพูดกันเปล่าๆนี่ก็คือหน้าที่ของเราเหมือนกันค่ะ
เออ ครับ
เนาะ
อืม อ่ะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไอ้ที่ดึงไปน่ะ ไม่รู้แหละ ต้องเปิดเผยนะ
ก็ไปช่วยเขาให้ได้แล้วกันนะพี่นะ
คู่กรณีเขาก็อยากจะต้องเคลียร์กันนะครับคุณผู้ชม อ้าว ตามที่บอกไปพูดไม่ทันขาดคำเลยนะ พี่ต้นบอกว่าประเทศไทย หนึ่งวัน เก้าพัน เรื่อง
ฮะ
สี่พัน เรื่องอยู่ภูเก็ต ขอโทษนะ ห้าพัน เรื่องอยู่ชลบุรีจ้ะ
ไม่ไม่แบ่งจังหวัดอื่นเลยเหรอ
ไม่เขินอะไรเลยอ่ะ
เออ ยังขออยู่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอะไร โอ้โห นี่รอบนี้เอามีดฟันกันจนปากฉีกถึงรูหู ไม่เกินจริงนะครับคุณผู้ชม
โห
โจบางทราย หมันไส้ แว้นวัดจรูน
โอ้
มาเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลใส่ปุ๊บไม่พอใจไง ก็เลยจัดการฮะ
ฮะ
ดับซ่าเด็กวัดจรูน เอามีดฟันปากแหว่งเลยครับ โอ้โห ที่เบลอ
โห
อุ้ย
เอาไว้ นึกถึงอะไร โจ๊กเกอร์เออ
โจ๊กเกอร์ ฉีกเป็นโจ๊กเกอร์
อ๋อแบบนั้นเลยเหรอ
ปากฉีกถึง
มันเห็นมาเห็นข้อมือวะ
แต่เขามีลายสักเหมือนกัน
อืม
มันสอดคล้องกัน
เฮ้ยเออลายเดียวกันเป๊ะเลยอ่ะ
เออ
เป๊ะเลยฮะดังนั้นเจ้าหน้าที่อ๋อถ้าเจอภาพนี้มีคนมาแจ้งเบาะแสแบบนี้ก็จะขยายผลต่อไปว่าใช่หรือไม่แล้วตายเพราะอะไรใครเป็นคนฆ่าครับ
โอ้มันก็ตีวงแคบลงมา
อืม
ได้ละรายละเอียดเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆแล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะไขคดีได้ตำรวจไทยเก่งนะคะคุณผู้ชม
ฮะ
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าโอ้ย เชิญดีไหมคุณหมอชนน่านเนี่ยต้องเชิญไหม
เชิญทำไมนะ
เจอทุกวัน
หัวจะปวดไอ้ยาบ้าห้าเม็ดเนี่ยคุณผู้ชมมันหลอนไปทั่วไทยเลย
เออ
ฆ่าพ่อก็มีฆ่าแม่ก็มีไล่ฟันพี่ก็มามันมาทุกรูปแบบเอามารัฐบาลช่วงหน้าใครจัดการยาบ้าไม่ได้ไม่งั้นจะเรียกคุณทักษิณแล้วนะ
เหมือนรอน
ไม่ได้เสพยาค่ะ เพราะว่าไม่มีหลักฐาน
เคยเสพไหม
ไม่ค่ะ และประวัติในโรงพักก็ไม่มีนะคะ
ดื่มเนสกาแฟ Blend and Brew กาแฟที่ mix มาอย่างลงตัว เกตหอมกลมกล่อมแล้วออกไปสนุกกับความแตกต่างที่ลงตัว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน พวกเราดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
มากันครบแล้วเนอะ
ไม่ครบ
ครบ
ไม่ครบ กินน้อยแบบเนี้ยไม่น่ากินครบ
เสริมด้วย Nestle Boost Optimum อาหารสูตรครบถ้วนที่ดีจาก Nestle สูตรลดน้ำตาล สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโปรตีนเวย์มี บี ซี เอ เอ พร้อมโปรไบโอติกส์และวิตามิน ลองเลย
ออกมาดีๆนะ เงินที่เคยกู้ไปอะหมดแล้วเหรอ
ใช้ไปหมดแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
ชีวิตหมุนต่อได้อีก เงินติดล้อ
ว้าว ใหม่ Wiz Nature Power ที่มีความหอมจากไฮยีนพื้นสะอาดหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อน ปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
โสมโอทีดี ดีอะไรดี ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
เพราะเราเชื่อว่าความต่างสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะสีไหน เราพร้อมตอบทุกสีสัน ที่จะสร้างสรรค์โลกใบนี้ นิปปอนเพนสีที่คิดเพื่อคุณ
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะมาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
น้องใหม่ซ่าลิปตันซ่าเพิ่มความเปรี้ยวหวานสดชื่นซ่า ไม่ชาแท้และกลิ่นเลมอน น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ซ่าอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่ลิปตันซ่า
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า ใหม่ซันไลคอเรนสตรอเบอรี่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นลองเลย
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ
บ้านนี้โดนของ ของไม่ดี ของที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่
เป็นของอะไรครับอาจารย์
ของปลอม
ซื้อเครื่องกรองน้ำไม่อยากโดนของปลอม
ซื้อที่บ้านกรองน้ำ
บ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบ จบเรื่องน้ำ
ว้าว ใหม่ Wiz Nature Power ที่มีความหอมจากไฮยีนพื้นสะอาดหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง สาม เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Relief กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
ทริปในฝัน ไปกันอีกแล้ว เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus ไปกัน ตามมาแล้ว กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง เนสกาแฟเรดครับ ที่หอมกรุ่นให้คุณดื่มแล้วออกไปทำอะไรดีๆ ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
อีกสองนาทีเจ็ดโมงแล้วค่ะคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยเราพูดกันทุกวันถ้าเกิดว่ารายการที่พูดบ่อยๆเนี่ยปากมันฉีกถึงตรงนี้ได้
ไปแล้ว
พี่กิ้งคงปากขึ้นไปนี่ละขึ้นไปนี่ละ
พูดทุกวัน
บ่อยเกิน
พูดทุกวันจริงๆคุณผู้ชมปัญหายาเสพติดเมื่อไหร่จะแก้ไขได้สักทียกเป็นวาระแห่งชาติได้หรือยังประกาศสงครามเอาจริงเอาจังกับมันได้กี่โมงเพราะว่าถ้าดูจากการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ตั้งแต่เข้ามาทำงานเรื่องของยาเสพติดไปถามชาวบ้าน
อืม
มีแต่คนบอกว่าสอบตก
อืม
ถ้าเรื่องนี้ยาเสพติดยังแก้ไขไม่ได้เลยแล้วยิ่งตอนนี้อดีตนายกที่เคยประกาศสงครามกับยาเสพติดปราบโอ้โหปราบจนแบบว่าเม็ดมันราคาแบบหลักหลายร้อย
สามร้อยอ่ะ
เออ
เออดีขนาดนั้นเนี่ยสงสัยต้องเชิญคุณทักษิณกลับมาจัดการปัญหายาเสพติดแล้วไหมคะเพราะว่าครั้งนี้ยาบ้าห้าเม็ดชิวก็เขาเป็นผู้ป่วยเนี่ยคุณผู้ชมดูคนแรกก่อนเลยก็แล้วกันวันนี้เรามัดรวมมาให้หวังใจนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลตื่นมาเช้านี้วันจันทร์เร่งแก้ไขให้หน่อยเถอะค่ะน่าเห็นใจบ้านนี้คุณแม่มีลูกอยู่สี่คนลูกสาวหมดเลยมีลูกชายคนเล็กคนเดียวอุ้ยลูกคนเล็กเนี่ยแม่รักดังดวงใจคาดหวังกับเขาไว้มากสุดท้ายลูกแม่เสียคนให้กับยาเสพติดจะฆ่าแม่ด่าแม่จะข่มขืนแม่ด้วยค่ะ
อืม อืม
ทำไมตำรวจไทยทำอะไรไม่ได้เลยตำรวจบอกว่าใจเย็นกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับจับใครยังตอบไม่ได้แต่การตายของคุณหนุ่ยเชื่อว่าน่าจะมาจากยาและผู้ชาย
อืม ค่ะ
อีกทีที่
ฮะ
อย่าเพิ่งโกรธตำรวจนะครับตำรวจเขามีเบาะแสว่าคุณหนุ่ยเนี่ยอาจจะมีเรื่องของยาเสพติด
ยา
อ๋อ
อยู่ด้วยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ชู้สาวด้วย
และก็เรื่องผู้ชายอาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวด้วยอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นแต่ตำรวจบอกว่าพอจะทราบเบาะแสเราๆแล้วว่าใครเป็นคนฆ่าเขาก็คือฆ่าคุณหนุ่ยหมกไร่ป่ามันครับ
อืม ครับ
อืม เวลาที่เจอคนที่มีอาการป่วยจิตอะพวกเราอะเห็นกันบ่อยเพราะมีข่าวใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าเนี่ยเดี๋ยวทำอันตรายคนอื่นอาละวาดโวยวายทำร้ายข้าวของ
ฮะ
อืม
คนที่รู้สึกปวดใจมากที่สุดคือครอบครัวกับคนใกล้ชิดหลังจากนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ที่ร่วมขบวนการนี่แหละค่ะวันนี้สิ่งที่เราตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่จะรู้ไหมว่าการที่มีคนอาการป่วยจิตอยู่ติดตัวอยู่ใกล้ตัว มันน่ากลัวและอันตรายโดยเฉพาะคนที่ติดยาขาดยาสมองเสียไปวันดีคืนดีเราอาจจะตายก็ได้ วันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบกับตัวเองแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีการแจ้งมาว่ามีคนคลุ้มคลั่งตำรวจเข้ามาควบคุมตัวเอาขึ้นรถไปและพอขึ้นรถไปคนป่วยจิตคนนี้แย่งพวงมาลัยรถตำรวจ
อื้อฮือ
มีตำรวจตายค่ะ ช่วยพวกเราชาวบ้านกันยังไงดีแล้ววันนี้พี่มาช่วยจับเขาไปมันเกิดเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตาพี่จนต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่น้ำดีไปหนึ่งนาย อยากบอกให้พวกพี่รู้ว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องเจอมาตลอดเหมือนกันค่ะหลายต่อหลายครั้งคนในครอบครัวตกเป็นเหยื่อคนคุ้มคลั่งตาย
อืม
หลายต่อหลายครั้งคนไม่รู้อิโนอิเน่เลยชาวบ้านบริสุทธิ์ก็ตายแล้วครั้งนี้พี่ตำรวจออกมาปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนพี่ก็ตายเหมือนกันนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่ไม่รู้พวกเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงอ่ะมันต้องเป็นต้นทางเลยไหมที่ไปจัดการในเรื่องของยาเสพติดไม่ใช่แค่ว่าเอาไปบำบัดเออหายบ้าแล้ววันสองวันเอาไปปล่อย
อืม
ปล่อย
กลับแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
เราจะแก้ไขปัญหายังไงกันดีคะ
เออ ก็ให้เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่เราต้องถอดกันก็แล้วกันนะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยก็ตำรวจนะครับ
อืม
ไปจับแล้วก็เสียชีวิตต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวสลับมาดูนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศสงกรานต์พระประแดงกันหน่อยเมื่อวานนี้ โอ้โห
ไหล
คึกคักมาก คนไปเยอะมากฮะ แล้วเราเนี่ยพูดกันตลอดนะครับคุณผู้ชมว่าสงกรานต์บางทีก็เออปล่อยๆบ้าง เพราะว่ามันคนมันเยอะไง มันก็ต้องมีโดนเนื้อโดนตัวเนาะ มัวแต่หวงตัวก็ไม่ได้เที่ยวกันพอดีแต่ว่าครั้งนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับคุณผู้ชมอายุเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ค่ะ
น้องขึ้นโรงพักแจ้งความครับ เพราะไปเที่ยวสงกรานต์พระประแดง ปรากฏว่าไปเจอกระเทยเฒ่า